สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนนะครับมาทานข้าวแล้วก็มาปั่น เรือเรือเป็ดนะนะครับบริเวณแม่น้ำตรงนี้นะครับและเขาว่าร้านอาหารตรงนี้บรรยากาศดีมากแล้วก็อาหารอร่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวต้องไปดูนะร้านกาสลองนะครับ พี บี หรือเปล่านะครับ ไปเราไปดูกันครับ ตอนนี้จะพาทุกคนเดินเข้าไปนะครับในร้านตรงนี้นะครับ โอ้ บรรยากาศ ที่กาสลองนะครับไร่ พี บี นะครับ โอ้บรรยากาศดีมากทุกคน เดี๋ยวผมเดินดู ข้างนอกก่อนแล้วกันก่อนที่เข้าในร้านนะครับ เป็นไงคะสนุกไหมคะ
ดูเร็วๆเลย
โอ้โห
ดูเร็วๆ
ช้าๆนี่ฮะ นี่คือบรรยากาศครับ แต่มุมดอกนี่สวยนะทุกคน วันนี้ตั้งใจมากินข้าวกับ พายเรือเขาว่าปั่น เรือเป็ดนะ นี่ฮะ โอ้ มุมต่างๆครับ นี่มุมกว้างมาก นะปรับมุมกล้องหน่อย ตรงนู้นเป็นดอกไม้นะครับ นะค่าชมสามสิบบาทนะครับตรงนู้น ตรงนี้นะทุกคน สวยๆ นะ
มีข้าวในกระวี
โอ้ชอบ ชอบมีบ้านแบบเนี้ย
น้ำมีเยอะเลย
นะ
เออเออ
สวยดีอ่ะ
มีสีฟองปุ้นเลย
อืม
นี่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 
นี่นะ
น้องเซต้าจะไปเที่ยวไหนคะ
ตรงนี้ ก็
อืม
จะไปทางนู้นกับทางนี้เหรอ
<laughs> ตรงตรงโน้นตรงตรงนี้
เอาดิจริงๆมุมนี้
นี่ฮะ มุมนี้ก็สวยนะนะ เนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายมุมนี้กัน
หมอหน่อยเนาะ
อืม
มันแดดไปหน่อย
สวยดี บรรยากาศดีมาก ถ้ามีบ้านอยู่ตรงจุดนี้ผมว่าโอเคเลยนะ มาเดินไปดู ไปถ่ายรูป
ว่ามันจะเดิน เดิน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 
ช้าๆหน่อย เดี๋ยวก่อนนะ
มันจะตกน้ำหรือเปล่า
เออ สวยครับ เนี่ยมุมมันจะกว้างมาก นี่
บ๊ายบายหน่อย
โอ้โห
มันจะตกน้ำไม่ได้
บ๊ายบายพ่อหน่อย
ไม่ตกบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายพ่อหน่อย
อืม
มือไหนมือบ๊ายบายเถอะ
ไม่แล้ว
บ๊ายบาย
ทำได้จะตกน้ำ
นี่ไง
ตกน้ำเสียแล้ว
มุมตรงนี้ผมว่า
น้ำมาก็อย่างนี้
โอ้โห
ทำเร็วมาก
ขึ้นมาเลยค่ะ
ระวังนะคะระวังนะคะ
ขึ้นได้
โอ้โหขึ้นได้เลยค่ะ
โอ้
รอเวลา
หือ
โอ้จะนอน
อ่า
ว้าวเลย
ไปเลยโห
เขาจะรอไป
มุมนี้สวยนะซอสแตม
นี่ข้างหลังมีดอกไม้ด้วยนะลูก
นี่ฮะสวยครับ ทุกคนจะนอนเต็นท์ได้นะ นะครับเนี่ยสวยมาก
ระวังนะระวังนะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวยไหมคะน้องสแตมโอ้ยปลาปลาปลาน้องสแตมปลาค่ะ โอ้โหดูปลาครับทุกคน
ปลานิ้นก็ได้ลูกตัวนี้ก็ได้
เนี่ย คนนี้ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
เหนื่อยทั้งหมด
โอ้โห
แต่เรื่องเกิด
เนี่ย
หนูใส่หมวกด้วยนะ มันร้อน
มันจะ
มีเต็นท์กระโจมอยู่นอนให้นอนอยู่นะครับทุกคน
ร้อนร้อนเดี๋ยวไม่สบายนะแม่ก็ใส่เลยเนี่ย
เนี่ยฮะ
ใส่เหมือนกัน
อ๋อ
นี่ใส่เยอะๆเลยนะลูก
บรรยากาศรอบๆทุกคนนั่งกินตรงนู้นก็ได้นะเนี่ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ว้ายสวยเลย อยากได้วิวบรรยากาศแบบนี้บ้างอ่ะทุกคน นะมันสวยดีๆนะครับ ที่เราเดินมารอบๆตรงนี้นะครับ
อืมร้อนมากเลยค่ะน้องเชอ
โอเคเราเดินเข้าร้านนะครับกาสลองนะครับ พี พี บี นะครับ มาถึงก็ต้องลงทะเบียนด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะบรรยากาศร้าน อ๋อ บรรยากาศร้านดีมาก นี่ครับบาร์ นี่ นี่บรรยากาศครับ อือหือ สวยทุกคนอืม อือหือ อืม โอ้มีร้านน่ากินมากเลย ร้านด้านนอกก็มีนะฮะ อือหือ
มันแดด
แม่
บรรยากาศร้านดีมาก นี่มีห้องพักด้วยนะครับ มี บริเวณที่ห้องพักนะครับ ผมว่าจัดได้มุมนี่สวยมากทุกคน นี่ฮะ น้ำไหลลงแม่น้ำ สวยดี นี่ มุมธรรมชาติมากๆนี่ฮะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไป พายเขาเรียกว่าปั่น เรือเป็ดนะ บรรยากาศถือว่าดีมากทุกคน ดูฮะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก นะฮะ นี่นี่ร้านอาหาร วิวสวยมากทุกคน เดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่าปั่นเรือเป็ดน้อยตรงนี้ นะครับลำละหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีเรือคายักด้วยนะใครที่ สนใจก็มา ปั่นได้ชมวิวบรรยากาศน้ำตรงนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ เรือคายัก ใส่ชูชีพก่อนเนาะ ใส่ชูชีพก่อน เอาชูชีพก่อนค่ะนะ
ตัวเล็กๆให้น้อง
เออ
เออ
ของไม่ของเด็กเล็ก
ตัวเล็กให้น้อง
กูจำละ
ใส่ชูชีพก่อนเร็ว
โอ้ย
เออเจอแดดแล้วชิวเลย
ที่หัวละแต้ม
จะ
เป็นวัดเป็น
เยี่ยมมาก
เออ ใส่เสื้อก่อนนะคะ
อันนี้น่ามันน่าจะมัดให้เด็กนะจ๊ะ
อืม
อ๋อแต้มใส่เป็นชุดก่อน
อืม ใส่ก่อน
จ้า
เนี่ยเรือตรงนี้นะฮะ ก็ดีดีดี นี่ฮะมีเรือแบบนี้ก็มีนะฮะ แต่ตัวนี้ดีกว่าดูน่าจะปั่นง่ายกว่า
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากกำลังสั่ง
อืม
เอากระเป๋ามาตัวเองไม่เอามาเลย
ของเด็ก
อุ้ย
พร้อมยังคะ
พร้อมหรือยังคะ
ตอนนี้ค่ะ
อืม
ไม่เนี่ย
ค่ะ
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนรอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอพ่อก่อนรอพ่อแม่ก่อนพ่อแม่ก่อน
แม่ก่อนรอแม่ก่อน
เกิดเด็ก
ให้พ่อใส่ชุดก่อนสิ
เดี๋ยวพ่อใส่ชุดก่อนเนาะ
ไม่ใส่เลย
นี่ นี่บรรยากาศนะ อ่ะพ่อเดี๋ยวขึ้นมาเลย
ลงได้ไหมคะ
มาเลยค่ะ
มาเดี๋ยวแม่ แม่ลงก่อนนะโอ้
อ่าแม่ลงก่อน
โอ้ยแต่ละแต่ละ
ว้าย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
โอ้โอ้เต็มเต็ม
เออโหนะลูก
เดี๋ยวก่อน เต็มเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฟังแต่นะ
เดี๋ยวขยับ
โอ้ยเต็มนั่งนี่นั่งนี่ครับพ่อ
อ่ะ นั่งนั่งนั่งนี่นั่ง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 ข้างบนนั่งข้างบน
โอ้ยโอ้ยนั่งขึ้นบนโอ้ยโอ้ยแต่ละ
นั่งข้างบนนั่งข้างบน
นั่งข้างบนนี่
อ่ะขยับมาขยับมา
พยายามละ
เออ นั่งกับแม่นั่งนั่งข้างบนนี้นั่งข้างบนนี่เลย
แม่แม่นั่งด้วยแม่เข้ามาเถอะ
เออ
ละ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนั่งได้ก่อนนี่
โอเค
หนังได้สิ
เดี๋ยวแม่ไว้ตรงนี้ก็ได้ ข้างๆนี้ก็ได้
พร้อมไปเลย
โอ้ไปเลย
อ่าโอเคไปเลยนะ
ดีค่ะ
อืม
ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ปั่นเลยไหม
เอาฟันยังเลยนะ
ส่วนอ่า ข้างโยกไปข้างหลังจะเป็นฝั่งขวาโยกไปข้างหน้าจะเป็นซ้ายเลี้ยวซ้ายนะคะ
อ่า หลังขวาเนาะ
ซ้าย เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปขวาก่อน
ไม่ต้องฟันด้วยกันกะ
เออวันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
โน
นี
ดา
่
เออแต่มาห้ามเอาตีนมา
ห้ามตีมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปมันได้
อยู่เฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไม่ได้นะเดี๋ยวตีนลูกจะโดนเจ็บนะ
อ่า นี่ฮะ
เอาตีนเข้าไปนะ
เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะครับ
มันมีเสียง
นี่
มันมีเสียงอะไรอะ
เออ
โอ้ไปกลางน้ำแล้วค่ะ
ไปกลางน้ำแล้ว สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
ดูไหมคะ
สนุกอะ
<laughs>
ติดแล้ว
อือหือ ตอนนี้ปั่นมาแล้วค่ะ แล้วสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
อืม
ดูหน้าดูหน้าสิ
ดูหน้าสิ
ยิ้มหน่อยค่ะ
<laughs> ยิ้มด้วย เออฮะ
ยิ้มหน่อยค่ะ
จะเป็นเนี่ยน่าจะเป็นเรียกเลยแม่
อืม
อย่างอนกันลูก
อืม
พอลอง
เดี๋ยวอ๋อ
พอเป่งหน้ามาสวยเลยแม่พอแล้ว
อื
บัฟโล
ม ควายฮะ บรรยากาศนะครับทุกคน
บัฟโล
เนี่ยที่ผ่านปั่นมานะฮะ
อืม
โอ้ควายใหญ่ขนาดนั้นเลย นี่ครับ
กลับแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็จะพายกลับแล้วนะครับ เนี่ยบรรยากาศ นี่ที่ร้านฮะ โอ้บรรยากาศดีอ่ะ ทุกคนก็พา ลูกพาหลานมาเที่ยวได้นะครับ ตอนนี้ก็จะปั่นไป อ่อน
นี่สนามเล็กๆเลยค่ะ
ไหนนะลูก
เออ
ที่สนามเล็กๆเลยเนาะ
ไหนมันอยู่ตรงไหน
โอ้
นี่
อยากไปไหมคะ
นี่สนามเล่นก็เจ้า
สนามเล่น
อืม
วิ่งไปวิ่งไปหัวเลย
โอ้ก็เจ้า
โอ้ สวนดอกอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคน เดี๋ยวถ่ายให้ดู ตรงนู้น
พอแล้วแน่
เนี่ย
โอ้แล้วค่ะ
ไอ้ก็จะตก
อ๋อ
แม่กลับมาจะตุ๊ก
อย่าปันเร็วอย่าปันเร็วอย่าปันเร็วอย่าปัน
อ๋อปั่นช้าๆปั่นช้าๆนี่ฮะ กินข้าวชมวิวบรรยากาศตรงนี้ทุกคน
ปันจะตก
หัวโต๊ะก็จะ แดด
อืม
แดดส่องนะลูกเนาะ
อืม เดี๋ยวเราปั่นใกล้ถึงแล้วครับ
นี่เป็นเมฆ
นี่เรือคายักครับทุกคน ปั่นเรือคายักก็ได้ อืม ใกล้ถึงแล้ว
อยากอยากขี่นี่เลยนี่เนี่ย
นี่ถึงแล้ว
นะมาถ่ายรูปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บายบาย
สนุกไหมคะ
รอบนึง
อีกแล้วถึงเหรอ
รอบหนึ่งเลยค่ะ
พอไหม พอแล้วนะ เนี่ยบรรยากาศครับ
หลอกเรียก
อ่ายิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้มยิ้มอ่ะ
ขอ ไปแล้ว
ตาออกมาเลยค่ะมาเลย
ก่อนเอากระเป๋าไม่เอาก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กระเป๋า
กระเป๋ามาเลย
กระเป๋าแม่อยู่ตรงนึง
อ่ะทำนี่ก่อน
กระเป๋าแม่แม่
โอ้ยโอ้ยเต็มเต็มเต็มก่อน
อ่ะมาเลย
โอ้ยปลาตัวโดนทุบนี่นะเจ็บก่อนเป็นหอยมา
มาเลย ยืนให้ยืนตรงให้ยืนก่อนเลย ให้ยืนยืนยืน
เต็มเต็มขยับมานี่ไปข้ามไปเจ้า
เออ กลับมาเลย จับจับขึ้นมาเลยเออ
ข้ามข้ามไปเลยค่ะ
ขึ้นมาเลยค่ะเอออย่างนั้นแหละ โอ้โหเป็นไงบ้างคะ อ่ะยืนขึ้นเลยค่ะยืนขึ้นเลย
ว้าวเก่งเลยนะ
อ่ะยื
บอกพี่หน่อยเลย
นนี
เนี่ยแม่
่
จับไปนะจับไปนะ
มันจะไปแล้วมันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว
เออ จะไปแล้วไป
มันจมแม่มันเสียเลย
ก่อนก่อนเต็ม
เปะมาเลย
เดี๋ยวหมดเลยนะคะ
มา แม่พาไปเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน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 
แม่พาไปก่อนพาไปก่อน
แม่ถ่ายรูปก่อนอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปรูปสแตมป์แป๊บนึงนะ
อืม พาน้องสแตมไปปั่นนะครับเรือเป็ดน้อยนะครับบริเวณโอ้โหน้ำสวยมากทุกคนบริเวณเนี้ย ปั่นในทั่วเลยนะ มีเรือคายักด้วยตรงนี้ทุกคนดูนี่
แม่เด็ก
เรือคายักตรงนี้ แล้วก็ มีเรือตัวนี้อีก มุมนู้นเป็นมุมดอกไม้นะทุกคนดอกไม้ นะครับ
อีกรอบ
สนุก สนุกไหมคะ
หนึ่งค่ะ
สนุกคะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ เห็นนะ
ขึ้นบนเรือเลย
ไปแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว ไปเที่ยวไหนก็ฝากกดติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็กับคลิปนี้พาลูกมาเที่ยววันพ่อนะครับ สนุกครับสนุกครับ และทุกคนอยากกินข้าวเก็บบรรยากาศประเภทนี้ก็มาได้นะครับ สวัสดีครับ